คุณอัยการ
ดูสิ <laughs> What the fuck is this bro?
คุณ ทนายแทนนี่เรื่องการ ปกป้อง จำเลยของคุณ มีอะไรจะว่าไหม
อืม
<coughs>
คุณนิ่มอะไม่ได้จะมาขโมย น้ำอสุจิมาของ คุณแทนนะครับ จริงๆแล้วคุณนิ่มมาแค่กินแตงโมครับดูสิครับแตงโม
โอ้ย อันนี้ปัดตกหลักฐานเฮียไม่มีเหตุผลแตงโมมันจะกินที่ไหนก็ได้น้อง
เออเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าคุณนิ่มนั้นบุกเข้าบ้านของคุณแทนนี่ไปแล้วไปขโมยสเปิร์มมาทางเรามีหลักฐานอยู่นั่นคือ <laughs> การกระไดของแทนนี่เพื่อนสเปิร์มมาครับ
เฮ้ยแทนนี่ทำไมเก่งในมือถึงเพื่อนสเปิร์มมา คุณมาว่ายังไงแทนนี่
นั่นไม่ใช่กางเกงในของเขาครับ ผมขอคัดค้าน แต่เป็นกางเกงในของแม่เขาครับ
เฮ้ย แสดงว่าแม่ใส่กางเกงในของแทนนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ้าว
ผมขอค้านก่อนแล้วทำไมเกงในของแม่คุณถึงเปื้อนสเปิร์มมาแล้ว
<laughs> เอา
อืม มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกคุณเลยนี่
อันนี้คืออะไรผู้เสียหายปกป้องจำเลยอ่ะ
<laughs>
กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเป็นผู้เสียหายแล้วกูก็ต้องมา
ไม่ได้ว่าจำเลยเหี้ย แม่งยัง emotional damage อยู่เลย ไอ้บอลแม่งกำลังวาดแม่แทนโดนมาจิ้มอยู่เลยเนี่ย
อย่านะมึง
<laughs>
ขอละมัน
อืม
อย่านะกูว่าละ
มันชัดเจนแล้วครับที่ไอ้นิ่มไปขโมยสเปิร์มมาที่บ้านของแทนนี่ครับเนื่องจากว่าหลักฐานที่ผมมีก็คือกางเกงในที่เปื้อนแน่นอนและถึงจะบอกว่าเป็นกางเกงในของแม่แทนนี่ก็จริงก็เถอะแต่มันก็ยังเปื้อนอยู่ดีครับเพราะจะเข้ากับว่า มันก็ยังมีหลักฐานชัดเจนว่านิ่มนั้นเป็นคนขโมยสเปิร์มมาในบ้านของแทนนี่ครับ
แล้วมีหลักฐานอื่นอีกไหมมีหลักฐานอื่นอีกไหม
คุณมีอะไรจะแย้งหรือเปล่า
แล้วผมมีหลักฐานอีกอันนะครับกับกางเกงในที่ผมใส่จริงๆตอนนั้น
มีหลักฐานอื่นอีกไหม เอ้ยเลิกคุยกับเกงในได้แล้วไอ้เหี้ย
เราพูดถึงสเปิร์มมากันอยู่
ไม่เกี่ยวกับสารนี้ไม่สนว่าแม่หรือ
ผมมีอีกหลักฐานหนึ่งนะที่ไม่
แม่หรือ ไหนไหนไหน
คุณประทับใส่ครับดูครับ
เฮ้ย
DNA
เฮ้ย เส้นผมของมิสเตอร์บาทัมเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยโอ้ข่าว breaking news
โอ้ breaking news
ไอ้นี่มันช็อตแทนนี่ and steal Tanny's mom
<laughs> อุ้ย
ไอ้นี่
อุ้ยอันนี้เป็นข่าวใหม่ที่ออกมาแล้วคุณจำเลยคุณจะเอายังไงนะ
นิ่มยิงแทน เข้าใจแล้ว นิ่มยิงแทนนี่
ฝั่งเราพบว่าไอ้นิ่มเนี่ยที่ไปขโมยสเปิร์มนะเนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยทำให้ไอ้นิ่มไป
<chuckles>
<laughs> ไป มันยิงใครนะขอใหม่มันยิงแทนเลย
ยิง
แม่นิ่ม
ยิงกูเนี่ย
ยิงแม่ยิงแม่
มันยิง
<chuckles> ยิงแม่
มันยิง
แทน
กูเนี่ย
ไอ้แทน
ยิงแทนนี่นะแล้วก็ขโมยแม่
ยิงแม่กูเนี่ย แม่กู
ยิงแทน
อืม เออโอ้โหแต่ละอันแม่ง
เหี้ยกูต้องป้องกันคนที่กูต้อง <chuckles> แม่งเอ้ยจานนี่ทุกคนมากไอ้เหี้ยนี่ <chuckles>
เออ เออขอโทษครับจากข่าวเมื่อกี้ เออชัดครับอันนี้มันจริงหรือเปล่า
<chuckles>
อืมอืมไหนดูสิ นักข่าว
เออ
ต้นว่าจริงไหมต้นว่าข่าวจริงไหม
กำลังคิดอยู่
คุณนักข่าวครับขอดูคอมเมนต์หน่อยครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าครับที่ <laughs> เออ
อืม
ไอ้นิ่มยิงแทนนี่เพื่อชิงแม่แทนนี่อะครับ
โอ้ยิงแท้แน่นอนครับเนี่ย
โอ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงนี้
อ้าวเป็นเรื่องจริงซะด้วยครับคุณแทนนี่อย่างนี้ก็ได้ผิดอีกกระทงเลยนะครับ
เรื่องจริง
เอ้ยแต่ว่าไม่มีผลกับคดีนะครับอันนี้
<chuckles> เพราะว่าคดีคือคดีขโมยสเปิร์มมา
เอ้ยมีผลกับคดีเพราะยิงไอ้แทนนี้
อยากเขียนข่าวไร้สาระเลย
เอ๊ะ
แม่งยิงแม่กูด้วยไอ้สัส <chuckles>
แต่บอกว่าเป็นเส้นผมของปลาถ้ำอะไอ้เหี้ย
สเปิร์มมา เออ
ใช่ครับ
เส้นผมปลาถ้ำ
เออแต่เป็นเส้นผมของปลาถ้ำ
เส้นผมปลาถ้ำแล้วทำไมมีคุณปลาถ้ำอยู่ในบ้านของคุณแทนได้
เออ ใช่ครับ
น่าสนใจ
ใช่
คุณจำเลยครับช่วยกล่าวด้วยครับผมสงสัยมากเลยว่าทำไมถึงมีผมปลาถ้ำอยู่ในบ้านคุณแทนได้ครับ
ไหนคุณแทนอธิบายดิ
เขามาซื้อ น้ำ
<chuckles>
เชื้อมาครับ <chuckles>
เฮ้ยอ๋อเข้าใจละอันนี้ลูกค้าแบบสุจริตไม่ได้ขโมยนะ
เออ
ไหนคุณนาว่าไงต่อ
เอาเขาไปซื้อน้ำเชื้อมาอีกเหรอเนี่ย อืม อืม แต่ว่าเรื่องที่นิ่มไปยิงแม่ของเอ้ยไปยิงแทนนี่เพื่อ NTR แม่ของคุณก็เป็นเรื่องจริง แล้วสาเหตุที่เออ แล้วทำไมถังน้ำเชื้อมามันถึงมาเปื้อนกางเกงในของแม่คุณได้ล่ะครับ
ก็มันหกไงครับ อีกอย่างมันก็ต้องแม่ผมเป็นคนคั้นน้ำเชื้อมาครับ
How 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 to คั้นน้ำเชียมา Can you explain
มึงเงียบๆดิมึงไม่ต้องรู้หรอกเย็ดแม่ไอ้เหี้ยสาร
<chuckles>
<laughs>
นี่นี่ ไอ้สัส
ตีหัวเลย
เออ
เออ
อืมอืม เฮ้ย ผมมีหลักฐานครับว่าสาเหตุที่นิ่มโดนข้อหาขโมยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าฝั่งเขาได้มาฟ้องว่า จริงๆแล้วน้ำเชื่อม้าคือ100 ดอลลาร์ครับแต่ว่าด้วยเหตุใดไม่รู้เขา <laughs> ไอ้นี่มันจ่ายไปแค่100 ลาวดอลลาร์ครับ
เอ้างั้นแสดงว่า <clears throat> นี่ไม่ใช่การขโมยนะแต่ว่าเป็นการเข้าใจผิดเป็นการซื้ออย่างถูกต้องใช่ไหมครับแทนนี่
เออ
เกาตูดทำเหี้ยอะไร
โรด อืม
เฮ้ย breaking news
เออข่าวใหม่มาอีกแล้ว
แทนนี่ have T-Rex sperm in his mouth
อืม เขารู้ได้ไงอะ ไม่น่านะ
เอาข่าวหลุดมาอีกแล้ว
กูขอใช้การ์ด ยิงนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไร
เออ
เข้าใจละ เอาละเงียบเงียบเงียบฉันจะสรุปรูปคดีละ จากที่ได้ยินมาก็จะมี เรื่องราวทั้งหมดก็จะเริ่มที่ แทนนี่เนี่ยทำการขู่เข็นนิ่มว่าเฮ้ยทำไมไม่จ่ายครบ$100น้องอันนี้มันลาวดอลลาร์พี่ไม่ได้อยากได้ลาวดอลลาร์นิ่มก็เลยเนี่ยเฮ้ยแต่กูอะมาซื้อสเปิร์มทีเล็กนะมึงให้สเปิร์มมากูทำเหี้ยอะไร เอาไม่กูแค่นี้พอแล้ว แล้วนิ่มก็ทนไม่ไหวก็เลยแบบว่าหยิบ AK แล้วก็ยิงแทนนี่นะ แล้วก็ขโมยสเปิร์มมาไปแต่ว่าไม่ได้สเปิร์มทีเล็ก อันนี้จริงไหม
ก็มันผมขอพูดอะไรอย่างก็มันเป็นของคุณประทับกูยิงมึงไปแล้วดิไอ้เย็นแม่
ข่าวเมื่อกี้ได้อะไรอะไอ้เหี้ย
เอากูเข้าคุกเถอะ
ไอ้ผิดไอ้เหี้ยยอม
กูยิงมึงแล้วนะ
เหี้ยอะไรเนี่ยกาตะนใบเหี้ยอะไรเนี่ย
แม่งไอ้เหี้ยไม่มีแม่กูด้วย
ใครก็ได้แบบว่า ไปพูดเป็นศาลไอ้บอลนั่งเป็นศาลได้ไหมกูอาจจะพูดไม่ได้แล้วนะ
นั่งเป็นศาล
ศาลมันไม่ต้องพูดมากอะศาลมันไม่ต้องพูดมากมันก็พูดแบบปกติ
จะสรุปคดีไงวะเนี่ยยัง
ต้นสัญญาณ
<laughs> Download speed อยู่ตอนนี้อยู่ที่ 15%
เอากูฝ่ายกัดละเขาวเนี่ย
อินเทอร์เน็ตระดับอะไร
เหี้ยกูเป็นศาลกีกาแชทอะไรเหี้ยไหม
เออ
นั่งฟังเลยนะนั่งฟัง
ศาลเงียบ
กูพูดมากไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูโดนอีก
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนักวี
เดี๋ยวกูโดนไอ้สัส
15
เสียงเฮ้ยอะไร
<laughs> กูว่านักข่าวนี่แปลกๆนะ
แล้วคุณเท้าฟูดิ
กูแดกน้ำอยู่
เอาละเอาละดูสิเอาอีกแล้วเหรอเฮียนี่อีกแล้วเหรอ <laughs> เป็นไร เฮ้ยข่าวมาแล้ว What the fuck ฟุตบอลมีคุยไอ้บอลมีคุย บอลคุย ไม่มีตดเลย
โอ้ยเนี่ย
เหี้ยแม่งกูขอไปหารูปก่อนนะ กูโหลดรูปแป๊บ
โอ้ย 25%แล้วคุณนะ
รออยู่นะรออยู่ โอ้ย เฮ้ยสารตีนักข่าวด้วยเหรอ
ได้เลย
เฮ้ยสารบูลลี่นะวันนี้ แบทแมน
<chuckles>
อืม
อ้าว <chuckles>
เชียแบทแมนไปปาร์ตี้ดิดดี้ไว้มาแล้ว แบทแมนไปล่อเด็กที่ปาร์ตี้ดิดดี้เดี๋ยวไงดีวะ เอาละฝั่งใครเริ่มก่อนครับ
เอาป้องกันเลยไอ้เหี้ย อ่านก่อนอ่านอยู่
โอเคได้แล้วครับ เออผมได้ข่าวว่าลูกความผมเนี่ยฟ้องมาว่าแบทแมนได้ไปปาร์ตี้ดิดดี้แล้วก็ไปดิดดี้เด็กชาวบ้านเขานะครับซึ่งอายุต่ำกว่า18ปีแต่ว่านั่นไม่จริงครับผม เพราะจริงๆแล้วเด็กคนนั้นก็คือปาร์ตี้ดิดดี้นั้นเขามาแวะกินไก่ทอดกันครับผม
ตอนเห็นที่พี่วาดอยู่ว่า
<laughs> มันคือหัวอะไร
แล้วเดี๋ยวพี่เอาลงสีกัน
ผมขอค้านครับผมขอค้าน ดูหลักฐานนี่สิครับ
โอเค
น้ำเชื้อ น้ำเชื้อในถังนี้ มันมีรูปมันมี ข้างในนั้นมันมีอะไรรู้ไหมครับ รูปของเด็กชายฮาซิสครับ
<laughs> What the fuck
คุณดิดดี้กับคุณแบทแมน ได้มี DNA อยู่ในรูปภาพนี้ครับ และดูสิครับน้ำเชื้อของคุณแบทแมนและ
เออ
คุณดิดดี้เต็มไปหมดเลย ผสมอยู่กับ เจลครับ เอาละครับจะทำยังไงครับ คุณ Narouy
ไม่จริงครับนั่นไม่ใช่ถังที่อยู่ในปาร์ตี้ผมหรอกครับมีคนนอกเอามาให้ใส่ครับเนื่องจากว่าผมมีเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าแทนนี่เป็นพวกฮิเลสิตเขาอาจจะเอาน้ำเชื้อมาวางไว้ในปาร์ตี้บ้านผมครับ
ผิดแล้วครับ ตอนนั้น คุณแทนนี่อ่ะ ได้ไปอยู่กับคุณ Narouy ครับเขาไม่ได้อยู่บ้านเลยครับเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เราระยะมันคืออะไร
เอ๊ะเอ๊ะเออจากคำว่าการของท่านมันเขียนว่าม้า Narouy
ก็ใช่ครับ
งั้นก็แปลว่ามีความเป็นได้สูงมีความเป็นได้สูงนะครับที่จะเป็นสเปิร์มม้านะครับไม่ใช่สเปิร์มของคนนะครับ
เขา ไม่ขี่ ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วครับ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยข่าวโห What the fuck bro มีเหี้ยภาพหลุดแบทแมนเหรอ เฮ้ยเหี้ย
เห็นไหมครับเห็นไหมท่านศาล
ฉันเห็นทุกอย่าง
ไอ้เหี้ย
เพราะฉันคือแบทกาย
โอ้โอ้ค้านสารโอ้ค้านสารโอ้ค้านสารสารด่วนๆเลยโอ้ค้าน
ผมขอพูดก่อนคุณท่านศาลผมขอพูดก่อน
เออจริงๆแล้วเออ ไม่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 ผมขอพูดก่อนทางฝั่งนู้นโกหกแน่ชัดเลยไม่สารสารขอพูดก่อนสาร
กระเป๋าเด็กที่คุณดิดดี้ได้จับตัวหรือจับตูดนั้น
สาร ไม่อัยการมันขี้โม้อัย
มี 100 ราวดอลลาร์อยู่ครับ
ไม่
ในนั้น
อย่า
มีเงินหมุนเวียนของคุณแบทแมนครับ
อย่า
ไม่ไม่
คุณว่ายังไงคุณ Narouy
เออคุณแบทแมนไม่ได้ทำอะไรผิดครับเนื่องจากว่านั่นเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับซึ่งคุณนั้นมาละลานพื้นที่ส่วนตัวครับด้วยการที่จะแฉภาพหลุดจากองค์กร <laughs> ของร้านไฟในเอฟเฟรดดี้หรือว่าปาร์ตี้ดิดดี้ที่เราตั้งชื่อกันเองครับ
แล้วทำไมในกระผมขอพูดอะไรอย่างนะครับท่านศาล แล้วทำไมในกระเป๋าเขา มีกางเกงในของคุณแทนนี่ ทำไมล่ะครับมันมีน้ำเชื้อติดอยู่ด้วยเนี่ยเห็นคราบไหมครับ แล้วเห็นไหมครับเหลืองๆอะขี้ของคุณแทนนี่ครับ
คุณมีหลักฐานอะไรบอกว่ากางเกงของแทนนี่นั้นเปื้อนน้ำเชื้อครับ
เห็นไหมครับเนี่ยคราบเหลืองๆเนี่ย
ในประโยคแรกครับเออมีความเป็นไปได้ครับที่จะเป็น ถังน้ำเชื้อถังน้ำเชื้อของม้า
ใช่ครับ
Narouy ครับเพราะฉะนั้น <laughs> มันคือ
แต่อันนี้มันใช่ของ Narouy แต่อันนี้คือของ
แต่ว่ามันไปอยู่ในปาร์ตี้ดิดดี้ครับมันไปอยู่ในปาร์ตี้ดิดดี้เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับที่
มีคุณอาซิดอยู่ด้วยนะครับ
<laughs> น้ำเชื้อของกางเกงในที่ติดน้ำเชื้อของ ม้าเนี่ยมันติดเพราะถังนั้นหกครับในปาร์ตี้เพราะว่ามีเพื่อนบ้านเรสิตที่ชื่อว่าแทนดี้นั้นเอามาทิ้ง
DNA ของคุณแบทแมนอยู่แล้วครับกับคุณดิดดี้อยู่ล่ะ
What the ไอ้เหี้ยแบทแมนเป็นคนลาวเหรอเนี่ย
ยัง
อืม อืม
จริงเหรอครับ
ลาว confirm
มัน
เขาเป็นคนลาว
ผมว่า
มันเถียงไม่ได้แล้ว
จริงเหรอครับ
ผมว่าผมว่ามันชัดเจนนะครับที่แทนนี่เนี่ย
มัน
ได้เมานะครับแล้วก็เอาถังน้ำเชื้อม้าของ Narouy เอามาทิ้งไว้ที่ปาร์ตี้ดิดดี้นะครับแล้วก็ระหว่างที่ทิ้งเนี่ยระหว่างเมาเนี่ยเขาไม่ได้ใส่กางเกงในเขาก็ถอดกางเกงในเอาด้วยครับกางเกงในก็เลย
ผมขอเรียกเฉลยครับ
อยู่ที่ปาร์ตี้
ผมขอเรียกเฉลย
ปุ่มไหนวะเดี๋ยว อิช
เออ เนี่ยใครมันจะเป็น homeless ได้บ้างวะ เออ
นักกวี
ต้น
ผมผม
อุ้ยเป็นคนเลยเหรอ
ทำไมไป
ให้ต้น
ไปดิ
roleplay นี่
อ่ะ
ให้ต้น roleplay ต้นเป็น
นี่
homeless guy
ผมต้องช่วยใครอ่ะ
ช่วยกู
เฮ้ย นี่ศาลที่เคารพผมต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น สิ่งที่ผมเห็นก็คือมีชายหนุ่มรูปร่างกำยำใส่ชุดหนังสีดำเข้ามาในงานปาร์ตี้พร้อมบอกว่าเอ้ยฉันได้ข่าวว่าที่นี่อ่ะ มีอาชญากรรมเกิดขึ้นฉันมาเพื่อมอบความยุติธรรมให้กับพวกมันชื่อของฉันคือ แบทแมน และนั่นคือภาพสุดท้ายที่ผมเห็นครับ
<laughs>
อ้าวว่าไงครับคุณ Narouy
เดี๋ยวคุณจำเลยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่คุณใส่กางเกงในสีดำมา
เฮ้ยจริงแท้แน่นอนครับ
เออ เฮ้ย
ทนายกระจอกมาก
ผมว่า มีความไม่ได้ครับที่แบทแมนนั้น ใส่ชุดอย่างนั้นมาเขาว่าเป็นอาชีพของเขาเพราะว่าเขาเรียนคแมร์มาครับ <laughs> เขาเรียนกุนขแมร์มา
แต่ เขาเป็นคนลาว
เขาเป็นคนลาวนะครับเขาเป็นคนลาว
แต่เขาเป็นคนลาว
เอ้ยคนลาวแต่เขา
เฮ้ยเขาเป็นคนลาว
การใส่
เรียนกุนขแมร์มาไงแล้วเขามีวิชากุนขแมร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ แซมแล้วเนี่ยแซมโม
เอาคุณมีหลักฐานอะไรให้ผมแซบเหรอครับคุณมีหลักฐานอะไรนะครับ
ไม่มีแล้วไม่มีการละใส่ไม่ได้
เอ้ยผมรอดูข่าวดีกว่ากันนะ
ข่าวหมดแล้ว
ข่าวหมดแล้ว
ข้ามหมดแล้วข้ามหมดแล้ว
เดี๋ยวแต่คุณละ
ได้แล้ว เออมีลูกค้า <laughs> มีลูกความผมไหมเนี่ย
เออมี บอลเรียกลูกความมาให้มันดิ อ่ะ
เป็นอะไรวะ State Intern
พยาน
เด็กใหม่เครียด
<laughs>
เออ
เอออันนี้ครับนี่คือเออพยานปากเอกใน
เดบิเต
<laughs> ปาร์ตี้ดิดดี้ของเราครับ <laughs> ช่วยบอกทีสิครับว่ามันไม่จริง
อะไรต้น
เอ้ยเฮียผมบอกเลยเรื่องนี้โม้ คือวันนั้นอะผมอยู่กับไอ้ homeless ที่พี่ว่ามาแหละคนนั้นอะคือตอนนั้นผมแบบว่าจะไปซื้อยาไงแต่เอ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นอะไอ้ที่บอก homeless บอกว่าเห็นแบทแมนโผล่มาในงานปาร์ตี้มันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าคนที่อยู่ในชุดแบทแมนอะพี่มันไม่ใช่เว้ยมันเป็นตัวปลอมคอสเพลย์มาเพื่อทำให้แบทแมนเสื่อมเสียคนที่อยู่ข้างในมันคือโจ๊กเกอร์ผมไปดูมาผมไปถามแล้ว
ท่านศาล ท่านศาล ผมขอค้านเขาบอกว่าเขาไปซื้อยาแสดงว่าเขาเสพยา
อะไร
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยผมเสพยาแต่ผมไม่เคย
เขาอาจจะหลอนยาอยู่
คุณ
โกหก
ก็ได้
อ่ะคุณเอาพยานหน้าปากซอยที่เป็น homeless ไร้บ้านมาเฉยอ่ะคุณได้เชื่อถือที่ไหน
แต่เขาไม่ได้เสพยาแต่เขาไม่ได้เสพยานะครับ
เอ้ยพี่จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกหรือเปล่าเพราะว่าไอ้คนที่ขายผมก็คือไอ้คนที่พี่ว่านั่นแหละ
แต่เขาไม่ได้เสพเขาไม่ได้พูดว่าผมเขาเสพนี่คุณพูดว่าเขาคุณเสพ
เอ้า
เอ้ย
จริงไหมล่ะครับ
แต่ผม
พูดจาแบบ
ท่านศาล
แต่ว่าผมเจอภาพนี้ในซีทีวีนะครับเป็นภาพที่ แม่ของแทนนี่ลากแทนนี่กลับบ้านครับผม <laughs> คุณมีอะไรจะมาขัดผมหรือเปล่า
ก็แม่ของเขาเป็นไอ้
ไอ
แม่เราอะครับ เขาขายลูกตัวเอง
What the fuck bro สารจะเชื่อใจได้จริงนะครับคนขี้โกหกอย่างนี้เชื่อใจไม่ได้คุณสาร
สารงงไหม
ดูตูดผมเลยสิครับผมโดนดิดดี้จับตูดมาเหมือนกันดูซะ
What the fuck bro
ตูดผมหลวมเลยเห็นไหมเนี่ย
สารงงไหม
สาร
เอ้ย
เนี่ยเห็นไหม
สรุปเลยครับสาร
สารงงไหมฮะ
คำถามสุดท้ายสำหรับคุณแทนนี่
ครับ
ผมอยากทราบว่า ไอ้$100 100 ลาวดอลลาร์นี่ผมขอได้ไหม
ไม่คุ้มเลยอะ
ขอนะ
เอาตูดกูไปละ
เอ้ยเอาตู่เหรอได้เหมือนกันไปเลยอ่ะ
What the fuck
เออต้นเท่าไหร่ละ
เหี้ย
ผมอะ ดู
แม่ง
55%
แม่งเอา
เนี่ย
โอ้ย
ตูดกูไปละ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะครับนี่กูนายเขียนได้ก่อนฮะ
เฮ้ยเห็นได้ไง
พูดเยอะไปไทยกันต้อง
คิดไงกับการพอแค่นี้วะวันเนี้ยแล้วเดี๋ยวเล่นพรุ่งนี้ไหม
เหี้ยตัดสินแบบนี้
เออเรื่องพวกนี้ดีกว่าตอนที่ทุกคนพร้อมคุยว่าน่าจะมันกว่า
อะไรนะ